ดีค่ะ มาค่ะ กินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกันนะคะ ใครเคยทานบ้างแบบนี้ นี่เราก็จะปาดอันนี้ออกก่อนนะ มันจะเป็นไหมนี่ นี่ หอมหอม คุณนะ หวานแท้ แล้วเราก็จะเอา ข้าวเหนียวนะคะ ยัดลงไปแล้วก็จะบีบๆนิดนึง ข้าวเหนียวมะม่วง แซ่บ แซ่บแซ่บ อร่อย ใครเคยทานบ้าง หอมและอร่อยมากเลยมะม่วงอันเนี้ย บีบๆนิดนึง มันก็จะปลุดออก ปลุกออก ดี นี่ เราก็จะเอาข้าวใส่นะ นี่ แบบนี้อร่อยมากเลยนะ ขาดจึงนะ เดี๋ยวทำลูกนี้ก่อน แซ่บหลาย ยายเอาให้เมื่อวาน เพิ่นมาตลาด ก็เลยแบ่งให้สามหน่วย ตัวนี้เนื้อเยอะมากเลย ฉ่ำๆ เอาข้าวใส่ก่อน นี่ ข้าวเหนียวมะม่วงบ้านเรานะคะ เป็นอย่างนี้นะ มะม่วงกะหล่อน มะม่วงกะหล่อน มะม่วงสอ บางหม่องก็เอิ้นบ่คือกันเนาะ อย่างนี้เลย มาค่ะ แซ่บ บ้านนอกขนาด บ้านนอกก็กินแบบนี้อะ วันนี้เนื้อเยอะมาก หอม อร่อยมาก อร่อยมากเลย บ๊ายบาย อร่อยมากค่ะ